สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์สำหรับวันนี้นะครับมีงานสวยๆมาให้กับพี่ๆเนี่ยได้รับชมนะครับแล้วก็เหมือนเดิมก่อนไปรับชมนะฮะฝากพี่ๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับเรียนเชิญเลยนะฮะให้พี่ๆกดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อ2ช่องทางนะครับช่องทางแรกแอดไลน์เพิ่มเพื่อนกันมาที่ @บุญพิทักษ์ @boonpitak แล้วก็ช่องทางที่2 0816289156 ครับสำหรับวันนี้นะครับมีงานหลากหลายถ้าพร้อมแล้วไปรับชมของสวยๆพร้อมๆกันเลยครับ สร้อยคอโชเกอร์ทองคำนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 9K น้ำหนักรวม 12 กรัมความยาวสร้อย 16.3 นิ้วราคาขายเพียง 21,500 บาท งานสวยนะครับแล้วก็ราคาเบาๆที่สำคัญเลยได้โชเกอร์หน้าใหญ่ๆนะครับแบบนี้เลยชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์ครับรวมถึงตัวล็อกเขาจะเป็นตะขอนะครับแบบนี้ใส่ง่ายแล้วก็ใช้งานกันได้กับหลายๆโอกาสด้วยกันครับงานสร้อยโชเกอร์เส้นใหญ่ๆราคาเบาๆแบบนี้หายากนะครับชิ้นนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ จะใส่กับโชเกอร์นะครับเพียวๆแบบนี้ก็ดูเรียบหรูหรือจะใช้นะครับห้อยจี้ประดับต่างๆเนี่ยก็ดูโดดเด่นครับ แหวนเพชรชูงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นปาหะประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับอยู่ที่58 ตังแบ่งเป็นเพชรเกสรเม็ดยอดนะครับ1เม็ดขนาดประมาณ33 ตังนะครับแล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก34 เม็ดรวม25 ตังน้ำหนักรวม 3.73 กรัมขนาด 50 ราคาขายเบาๆเพียง 15,900 บาทสวยหวานนะครับแล้วก็เป็นงานเก่าแท้ๆที่คลาสสิกแล้วก็น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยความคุ้มค่าเนี่ยได้ทั้ง ของเก่านะครับแล้วก็ในเรื่องของเพชรได้เพชรเม็ดใหญ่ ตัวเพชรเม็ดยอดนะคะเป็นเพชรเกสรนะครับขาวเล่นไฟดีข้างในตำหนิน้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของเพชรกุหลาบเนี่ยก็ขาวเล่นไฟไม่บอดเช่นเดียวกันครับมาในตัวเรือนแบบเรือนชูนะครับเป็นลักษณะของงานเก่าที่ดูคลาสสิกนะฮะแล้วก็สามารถที่จะหยิบมาใช้นะครับได้กับชุดทุกชุดเลยดูร่วมสมัยวินเทจเบาๆ CF เลยครับ แหวนเพทายประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยเพทายประดับเพชร 74 เม็ดรวม 96 ตังค์น้ำหนักรวม 9.53 กรัมนะครับ ขนาดแหวน 54 ราคาขายเพียง 48,900 บาท สวยมากๆนะครับ ในส่วนของเม็ดยอดซึ่งเป็นเพทายได้เฉดสีฟ้าเข้มประกายดีแบบนี้เลยฮะ ตัวเพทายนะครับสีสวยแล้วก็ตัวเรือนก็โดดเด่นเช่นเดียวกัน ตัวเรือนเขาจะเป็นตัวเรือนทรงดอกไม้พุ่มประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟระยิบระยับแล้วช่วยเสริมนะครับให้กับเม็ดเพทายเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เป็นอีกหนึ่งงานแหวนเพทายที่น่าซื้อแล้วก็น่ามีไว้ใช้ ใส่ออกงานสำคัญสำคัญดูดีมีระดับแน่นอนครับสำหรับพี่ๆที่ชอบงานแหวนค่อนข้างเห็นชัดนะครับ โดยเฉพาะเพทายซึ่งเป็นอัญมณีที่มีค่าและความหมายดีมากๆหนึ่งในนพเก้านะครับ ช่วยทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่รุ่งโรจน์งานสวยแบบนี้ CF เลยครับ สร้อยคอตะกร้อพลอย3สีงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75-80% นะครับ ประดับด้วยทับทิมไพลิน และก็เขียวส่องน้ำหนักรวม 31.11 กรัมนะครับ ความยาวของสร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ 26 นิ้ว ราคาขาย 18,900 บาท เป็นงานเก่านะครับที่อยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็สวมหัวได้ครับ ชิ้นงานนะครับเขาจะเป็นสายสร้อยทองคำจะถูกร้อยด้วยเม็ดตะกร้อพลอยนะครับ ซึ่งประดับด้วยอัญมณีมีค่าทั้ง 3 ชนิด แล้วก็จะถูกคั่นด้วยเม็ดทองรูปทรงต่างๆสร้อยยาวสวมหัวได้ดูสง่างามนะครับ แล้วก็สวยแบบผู้ดีสมัยก่อนจริงๆ งานดีๆแบบนี้น่า CF มากๆเลยครับ สร้อยข้อมือตะกร้อพลอย3สีงานเก่านะครับ ชิ้นนี้เนี่ยจะมาเข้าเซตกันกับตัวสายสร้อยคอเมื่อกี้นะครับ แต่สามารถที่จะแยกขายได้ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-80% ประดับด้วยทับทิมไพลินเขียวส่องน้ำหนักรวม 12.04 กรัมความยาว 19 เซนติเมตร มีห่วงทดปรับลดได้เป็น 16.5 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 42,900 บาท งานสวยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เม็ดเนี่ยสีสันสวยแล้วก็โดดเด่นมากๆเลย อย่างที่อธิบายไปนะครับว่าเป็นงานเข้าเซตกัน ถ้าพี่ๆซื้อทั้งสร้อยคอแล้วก็สร้อยข้อมือมันก็จะได้เข้าเซตกันพอดีพอดี แต่สามารถที่จะแยกขายได้กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ จี้พระพิฆเนศหยกเรือนเพชรนะครับ กรอบทองคำ 75% ประดับด้วยพระพิฆเนศหยกเจได Type A แกะสลักนะครับ แล้วก็ประดับกรอบด้วยเพชร 25 เม็ดรวม 41 ตัง น้ำหนักรวม 7.44 กรัม ราคาขายบูชาเพียง 41,900 บาท สวยแล้วก็สง่างามมากๆ องค์พระพิฆเนศนะครับ เป็นหยกเจได Type A สีเขียวเข้มถูกแกะสลักออกมาได้สวยแล้วก็ดูสง่างาม อยู่ในกรอบแบบลอยองค์นะครับ เป็นกรอบซึ่งประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟนะครับ ขนาดบูชาก็กำลังสวย ใส่บูชาในชีวิตประจำวันช่วยเสริมนะครับ ทำให้เราได้รับพลังแล้วก็เสริมด้านความสำเร็จในธุรกิจหน้าที่การงานด้วย CF เลยครับ แหวนไพฑูรย์ประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยไพฑูรย์หรือเพชรตาแมวนะครับ ประดับเพชร 60 เม็ดรวม 62 ตังค์น้ำหนักรวม 7.36 กรัม ขนาด 54.5 ราคาขายเพียง 35,500 บาท สวยแล้วก็ลงตัวเป็นงานดีไซน์เรียบโก้ใส่ใช้งานได้จริง แล้วก็ไพฑูรย์สวยมากๆเลยนะฮะ ไพฑูรย์หรือเพชรตาแมวเป็นหนึ่งในอัญมณีนพเก้าที่มีราคาแพงหายาก และพี่ๆสังเกตสีเป็นสีเยื่อไผ่แล้วตาชัดมากเลยเนี่ยครับ ตาของตาแมวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เรือนเนี่ยเขาจะประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟมาในตัวเรือนดีไซน์เรียบโก้ดูดีมีระดับใส่ติดนิ้วได้และใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะการใส่ทำงานดูเรียบร้อย ใส่ทำงานก็ดูมีดีไซน์ ใช้งานกันได้บ่อยๆแบบนี้ และราคาเบาๆแบบนี้บอกเลยว่าน่าซื้อมากๆสำหรับไพฑูรย์สวยๆวงนี้กด CF ได้เลยนะครับ สร้อยข้อมือนพรัตน์งานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปาหะประดับด้วยพลอยนพรัตน์นะครับ เพชรกุหลาบ 72 เม็ดรวม 53 ตังค์น้ำหนักรวม 14.64 กรัมความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 16.5 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 19,500 บาท สวยมากนะครับ แล้วก็ได้สร้อยนพรัตน์งานเก่าแท้ๆเลยที่คลาสสิก แล้วก็ใส่แล้วเห็นชัดแน่นอนกับสร้อยเส้นใหญ่ๆ ชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ สภาพเดิมๆเลยประดับด้วยเพชรกุหลาบเม็ดเล็กๆนะครับ ในส่วนของ พลอยนพรัตน์เนี่ยก็สีสันสะดุดตาได้หน้ากว้างแบบนี้เห็นชัดในราคาเบาๆจริงๆครับในส่วนของตัวเรือนเป็นตัวเรือนงานเก่าแท้ๆสร้อยข้อมือนพรัตน์ที่เป็นของเก่ามีความคลาสสิกหายากนะครับกด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แหวนเพชรแถวงานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองคำ 60% ประดับด้วยเพชรเกสรนะครับ 5 เม็ดรวม 84 ตังค์น้ำหนักรวม 2.88 กรัมขนาด 51 ราคาขายเพียง 25,900 บาท คลาสสิกแล้วก็ราคาถูกมากๆครับ ชิ้นงานนะครับประดับด้วยเพชรทั้ง 5 เม็ดได้เพชรเม็ดใหญ่นะครับ ในส่วนของเพชรวัดหน้าเพชรได้ตกเม็ดละ 16 ตังค์ 17 ตังค์แล้วก็ 18 ตังค์ไล่เรียงขนาดกันไป เพชรสวยขาวไฟดีนะครับ แล้วก็ข้างในตำหนิน้อยมาในตัวเรือนแบบเรือนทองเก่าสภาพเดิมๆเลยคลาสสิกเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็มาในตัวเรือนที่เป็นแหวนแถว ซึ่งแหวนแถวแบบนี้ใส่ง่ายครับ ใส่ในชีวิตประจำวันได้เลย แล้วก็เหมาะมากๆกับพี่ๆที่ชอบความเรียบร้อยในส่วนของเครื่องประดับ แหวนแถวน่าจะตอบโจทย์และยิ่งได้ เป็นแหวนเพชรเก่าแบบนี้นะครับ ได้ทั้งความคลาสสิกได้เพชรที่เล่นไฟนะครับ เพชรเก่าเนี่ยจะเล่นไฟดีมากๆ แล้วก็ได้ราคาที่ถูกมากๆด้วย CF ได้เลยครับ
ของทุกชิ้นจากทางร้านนะครับ เป็นงานเก่างานมือสอง สภาพดีพร้อมใช้งานครับ เวลาพี่ๆ CF นะครับ สั่งซื้อเนี่ย เมื่อจัดส่งแล้วก็จะได้ ของพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็อยู่ในกล่องเรียบร้อยสมบูรณ์รวมถึงใบรับประกันจากทางร้านให้ด้วยครับ วันนี้นะครับถ้าถูกใจชิ้นไหนอย่างที่ต้นได้แจ้งไปนะครับ 2 ช่องทางในการ CF สั่งซื้อแบบเร่งด่วนได้เลยทั้ง 2 ช่องทางครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับ ที่ให้ความเมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมา เรามาพบกับของสวยๆกันอีกทีนะครับ เราพบกันนะครับ บ๊ายบาย